ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
ธรรมนำทางตอนที่ 11 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแจ้งแก่เหล่าภิกษุสาวกทั้งหลายให้ทราบความที่พระองค์จะเสด็จจาริกไปสู่เขตชนบทเป็นการชั่วคราวเพื่อที่พระองค์จะได้ทรงโปรดเวไนยสัตว์หรือบุคคลที่มีกิเลสเบาๆมีโอกาสที่จะบรรลุธรรมได้หากได้รับการแนะนำสั่งสอนอย่างเหมาะสม และในการเสด็จของพระองค์ในครานี้หาได้นำภิกษุสาวกรูปใดไปด้วยพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำเนินด้วยพระบาทไปยังทิศที่องคุลิมานกำลังมุ่งมาหา ตลอดเส้นทางที่พระองค์เสด็จผ่านมานั้นพระองค์ทรงได้พบกับคนเลี้ยงวัวคนเลี้ยงแกะและชาวนาต่างก็ มีท่าทางตื่นเต้นตกใจรีบเดินเข้ามาหาพระองค์บ้างก็กล่าววาจาในลักษณะกระซิบกระซาบบ้างก็ละล้ำลักว่าท่านสมณะท่านโปรดหยุดก่อนเถิดเส้นทางที่ท่านกำลังมุ่งหน้าไปทางนั้นเป็นเส้นทางที่มุ่งไปสู่ที่อยู่ของมหาโจรองคุลีมานซึ่งเป็นผู้ที่ดุร้ายมากมือของเขานั้นชุ่มโชกไปด้วยเลือดเขานั้นพรากชีวิตผู้คนไปเป็นจำนวนมากแล้วยังตัดเอานิ้วมือของมนุษย์มาร้อยเป็นพวงมาลัยใช้คล้องคอผู้ใดก็ตามหากเดินทางไปทางนั้นจะจบชีวิตลงทั้งหมดหาได้มีข้อยกเว้นได้เลย ขอท่านสมณะเลี่ยงไปยังเส้นทางอื่นเถิด เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับฟังความแล้วพระองค์ทรงแสดงพระอาการขอบใจอย่างผู้หวังดีเหล่านี้แต่พระองค์หาได้ตรัสคัดค้นหรือเห็นดีเห็นงามออกมาแต่อย่างใดพระองค์ยังคงเสด็จดำเนินไปยังเส้นทางเดิม ต่อมาพระองค์ก็ยังทรงพบเข้ากับชาวนาคนเลี้ยงแกะคนเลี้ยงโคคนอื่นๆอีกและคนเหล่านี้ก็ยังคงกล่าวห้ามบ้างทัดทานบ้างไม่ให้พระองค์เสด็จดำเนินต่อไปแต่ไม่ว่าจะมีใครจะกล่าวห้ามทัดทานหลายต่อหลายครั้งก็หาได้ทำให้พระองค์ทรงเปลี่ยนเส้นทางดำเนินได้แต่อย่างใดจนกระทั่งองคุลิมานซึ่งอยู่ริมทางและได้ มองเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสด็จดำเนินมาแต่ไกลพลางเกิดนึกประหลาดในใจว่าช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เส้นทางนี้อย่าว่าแต่คนคนเดียวเลยแม้จะให้คนเดินทางกันมา30หรือ40คนก็หาได้มีใครกล้าที่จะเดินทางมานั่นก็เพราะว่าทุกคนเกรงกลัวจะถูกเอาชีวิตนั่นเอง แต่พระรูปนี้กลับเดินมาเพียงผู้เดียวหาได้มีผู้ใดเดินมาร่วมทางด้วยเลยหรือจะมาข่มเหงเอาชนะเราเช่นนี้แล้วสมควรที่เราจะเอาชีวิตเขาเสียก่อนจะดีกว่าคิดได้เช่นนี้แล้วองคุลีมานจึงจัดการเตรียมตัวให้พร้อมด้วยการคว้าดาบสะพายธนูแล้วรอคอยให้ พระ ผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนินผ่านตนเองไปแล้ว จึงเดินสะกดรอยตามไปเงียบๆทางด้านหลังแต่ตนเองกลับรู้สึกว่าตนเองกำลังจะตามไปไม่ทันแล้ว จึงเร่งฝีเท้าขึ้นเรื่อยๆจนถึงขนาดต้องกลับวิ่งไล่ตามอย่างสุดแรงแต่ก็ยังไม่สามารถตามพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทันเสียที ในขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงเสด็จดำเนินไปตามปกติหาได้เปลี่ยนพระกิริยาใดๆเลย องคุลีมานรู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งวิ่งไปพลางคิดไปว่าช่างแปลกประหลาดเสียจริง แต่เก่าก่อนตัวเรานี้มีความสามารถทางด้านการเคลื่อนไหวที่ว่องไวมากยิ่ง นักไม่ว่าจะเป็นการวิ่งไล่ตามช้างม้าหรือแม้แต่รถเทียมม้าหลายตัว ได้ทันตามประสงค์อย่างไม่ยากเย็นนัก แต่พระรูปที่อยู่เบื้องหน้านี้ก็มีอาการเดินไปตามจังหวะปกติแต่ทำไมตัวเราที่วิ่งจนสุดกำลังแล้วก็ยังไม่สามารถตามติดได้ให้ใกล้ขึ้นเลยเสียด้วยซ้ำเช่นนั้นแล้วเราควรจะลองตะโกนถามดูเสียก่อนอาจจะได้ทราบความอันใดบ้าง เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วองคุลีมานจึงตะโกนออกไปว่า หยุดก่อนท่านนักบวช จากนั้นก็มีเสียงตอบกลับเข้ามาในหูเขาว่า เราได้หยุดแล้วองคุลีมานท่านต่างหากที่ยังไม่หยุด ท่านจงหยุดเถิด เมื่อได้ฟังดังนี้แล้วองคุลีมานคิดในใจว่าพระพวกศากยบุตรเหล่านี้เป็นผู้กล่าวแต่คำจริง ปฏิญญาจริง แต่ทำไมถึงเห็นว่าพระรูปนี้ยังคงก้าวเดินอยู่อย่างต่อเนื่องแล้วกล่าวออกมาว่า เราได้หยุดแล้วองคุลีมานท่านต่างหากที่ยังไม่หยุดท่านจงหยุดเถิดเราสมควรที่จะถามความนี้ให้เข้าใจจากนั้นองคุลีมานจึงกล่าวขึ้นว่าท่านนักบวช ท่านนั้นยังคงก้าวเดินอยู่แต่เพราะเหตุใดจึงกล่าวออกมาว่าเราหยุดแล้วและกล่าวถึงตัวของข้าพเจ้าผู้หยุดยืนอยู่แล้วว่ายังไม่หยุด เมื่อเป็นเช่นนี้การที่ท่านกล่าวว่าหยุดและกล่าวว่าข้าพเจ้ายังไม่หยุดนั้นมีความหมายว่าเช่นใดกันแน่